ของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้เป็นความหวังเพื่อจะโจมตีคนเสื้อแดงแล้วก็พรรคเพื่อไทยเท่านั้นค่ะนอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นการประจานตัวเองที่ไม่สามารถบริหารประเทศให้เกิดความสงบได้นะคะก็เปิดเผยมาจากอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะโฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบอกถึงการจัดปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์ที่แยกราชประสงค์เมื่อวานนี้บอกว่าเป็นการโจมตีคนเสื้อแดงนะเป็นการโจมตีคนเสื้อแดงเป็นประเด็นหลักเลยทำให้ภาคประชาชนต้องตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดที่ผ่านมารัฐบาลจึงปล่อยตัวแกนนำเสื้อแดงและบุคคลต้องสงสัยโดยใช้มติครม.ให้ประกันตัวส่วนเรื่องชายชุดดำที่อ้างว่าเป็นผู้ยิงประชาชนก็ไม่มีการดำเนินการจับกุมให้แล้วเสร็จก่อนยุบสภา ซึ่งการปราศัยครั้งนี้มองได้ว่าเป็นการมุ่งโจมตีพรรคเพื่อไทยซ้ำยังประจานความอ่อนแอของตัวเองในการบริหารประเทศที่ผ่านมาด้วยนะคะอ่อนแอยังไงพี่น้องก็คือมองว่าการกระทำของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไปเผาห้างเผาอะไรเนี่ยนะเป็นการชุมนุมที่ไปขัดขวางการทำธุรกิจของเขาสร้างความเสียหายแต่ว่าพอจับกุมตัวผู้ที่กระทำผิดแล้วก็มีการไปประกันตัวออกมาอันนี้ถือว่าเป็นความอ่อนแอในเรื่องของการบริหารประเทศของรัฐบาลเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามก็ย้ำว่าหากภาคประชาชนต้องการหยุดระบอบทักษิณก็ควรจะช่วยกันกาโหวตโนให้ได้คะแนนมากกว่า ยี่สิบหก เขตเลือกตั้งเพื่อเป็นอำนาจเจรจาต่อรองกับระบอบทักษิณด้วย อาจารย์ปานเทพยังบอกถึงการที่พีเน็ตเสนอให้พันธมิตรไปร่วมเวทีดีเบตรณรงค์โหวตโนโดยบอกว่าขณะนี้พีเน็ตไม่ได้วางตัวเป็นกลางเพราะว่าเคยตั้ง เฟซบุ๊ก โจมตีโหวตโนมาก่อนดังนั้นพีเน็ตควรประกาศตัวให้ชัดเจนก่อนว่าเป็นกลางต่อการโหวตโนหรือไม่และการดีเบตต้องดีเบตกับนักการเมืองในระบบเท่านั้นซึ่งพันธมิตรยินดีจะดีเบตกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวที่มีการปราศัยเมื่อคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับประชาชนชาวไทย เพราะประการที่หนึ่งในขณะที่รัฐบาลเปิดเผยความเลวร้าย ของกลุ่มชายชุดดำ หรือคนเสื้อแดงก็ดีเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนต้อง ตั้งคำถามไว้สองคำถามสำคัญนะครับ คือหนึ่ง ถ้าคิดว่าแกนนำคนเสื้อแดงเลวร้ายเช่นนั้นกลุ่มคนเสื้อแดงเลวร้ายและเป็นขบวนการเช่นนั้นเนี่ย เหตุผลใดรัฐบาลจึงมีมติคณะรัฐมนตรีปล่อยตัวแกนนำคนเสื้อแดงและผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนสังหารพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม ทำไมครับ ถ้าคิดว่าเลวร้ายอย่างนั้น และทำไมถึงได้สนับสนุนการประกันตัวใช้กองทุนกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไปสนับสนุนการประกันตัวโดยใช้มติคณะรัฐมนตรี แล้วมาข่มขู่ให้ประชาชนหวาดกลัวในวันนี้อีกที่สี่แยกราชประสงค์ว่าระวังคนเสื้อแดงจะมาทั้งๆที่รัฐบาลเป็นผู้ปล่อยประกันตัวเองใช่หรือไม่ ในขณะที่รัฐบาลอ้างว่ามีชายชุดดำอยู่เบื้องหลังเป็นคนสังหารทั้งทหารและประชาชนนั้นเนี่ย ต้องขอถามรัฐบาลว่าแล้วเหตุใด ทำไมไม่จัดการกวาดล้างจับกุมให้แล้วเสร็จ ในกรณีที่ชายชุดดำนั้นได้ดำเนินการสังหารประชาชนและชายและคนเสื้อแดงและรวมถึงทหารด้วยเนี่ยไม่จัดการกวาดล้างจับกุมให้เสร็จก่อนมีการยุบสภา แล้วก็มาข่มขู่ประชาชนในวันนี้ไม่เป็นธรรมสำหรับประชาชนเลยครับ สิ่งที่รัฐบาลทำก็คือว่า ควรให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเดินหน้าจับกุมให้เสร็จและอย่างน้อยส่งตัวขึ้นสู่ศาลได้ หากปล่อยเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับว่า รัฐบาลในชุดหน้าก็มีโอกาสที่จะครอบงำในกรมสอบสวนคดีพิเศษบิดเบือนคดีต่อไปไม่สามารถเอาผู้ที่กระทำความผิดได้ เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการปราศัยเมื่อคืนด้านหนึ่งเป็นการ ต้องการดิสเครดิตคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นการประจาน พรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐบาลเองที่อ่อนแอเกินไป